ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่องคนลำไยพระสมเด็จบวกพลังจักรวาลนะครับวันนี้เรา ได้มาบันทึก อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ วัดพระธาตุ แม่เจดีย์นะครับอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เราได้มาชมพิพิธภัณฑ์แล้วก็ นี่ครับได้เห็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ เอ สี่ นะครับ สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับนี่ครับ ช่างสิบหมู่ได้สรรสร้างแล้วก็ได้ทำไว้อย่างสวยงาม แต่วันนี้เราได้เห็นพระเรียกว่า สวยงามนะครับเป็นพระสมเด็จ ในฐานะที่เราช่องพระสมเด็จคุณลำไยนะครับวันนี้เราก็เลยมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็น นะครับว่า พระสมเด็จนั้นมีมากมาย ไม่ได้มีน้อยนะครับมีเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับสวยๆนะครับขนาด เอ สี่ ก็มีขนาดเล็กก็มีนะครับนี่ครับ นี่ครับสมเด็จโตนะครับ นี่ครับ นี่ครับสมเด็จโตเรียกว่าอยู่ในนักประทับที่นาคปกนะครับ นี่ครับพิมพ์เล็กก็มีนะครับนี่ครับ สมเด็จโตแสดงพระธรรมเทศนานะครับนี่ครับ และยังมี เอ สี่ นะครับนี่ขนาด เอ สี่ สวยงามนะครับเรียกว่าสร้างเมื่อปี สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับเรียกว่าหนึ่งร้อยหกสิบกว่าปีแล้วนะครับนี่ครับ ท่านใดที่ไม่เคยเห็นหรือว่า ไม่อยากเชื่อว่าพระสมเด็จมีเป็นจำนวนมากนะครับมีจริงๆนี่ครับพิพิธภัณฑ์ นี่ครับอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ท่านใดอยากจะเห็นก็ขอเชิญนะครับมาเยี่ยมชมแล้วก็ สัมผัสกับพระสมเด็จเรียกว่า ของจริงนะครับ เก็บมาจากเรียกว่า เจ้านายนะครับที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อพระสมเด็จนะครับซึ่งเราหาดูได้ยากนะครับ และมีอยู่ในพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ครับหลวงพ่อท่านได้ก็ได้ทำพิพิธภัณฑ์ไว้ให้ลูกหลานเราได้เยี่ยมชมนะครับ ใครอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จก็ขอเชิญนะครับนี่ครับ เรียกว่าหาดูได้ยากครับในโลกนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับ นี่ครับอลังการนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษที่เราจะ ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ของ คุณลำไยพระสมเด็จนะครับได้เห็นของจริงแล้วก็ได้สัมผัสกับพระสมเด็จนี่ครับ เรียกว่าอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับนี่ครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อสมเด็จแตกลายงาลายสังคโลก เอ สี่ นะครับนี่ครับ เรียกว่าพิมพ์เกศชโยนะครับ นี่ครับมีอย่างเรียกว่า มากมายจริงๆนะครับนี่ครับ ถ้าอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนแต่วันนี้เราได้มาที่ เดี๋ยววัดพระธาตุแม่เจดีย์นะครับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ เราก็ได้มาทำคลิปอีกพิเศษอีกคลิปหนึ่งที่จะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ พระสมเด็จนะครับ เรียกว่า พิมพ์พิเศษพิมพ์ เอ สี่ สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นพระเรียกว่า สิบสองนักษัตริย์นะครับ ชวดสลูขานเถาะ มะโลงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาจอกุลนะครับ นี่ก็จะเป็นพิมพ์พระสมเด็จ เอ สี่ ประดับนะครับหยก ประดับหิน หรือว่าประดับแก้วนะครับนี่ครับ เรียกว่าหาดูได้ยากนะครับนี่ครับ ไม่มีให้ท่านดูได้ที่ไหนพิพิธภัณฑ์ไหนก็ไม่มีนะครับนี่ครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ท่านจะได้สัมผัสกับพระสมเด็จเรียกว่า พิมพ์โบราณจริงๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้รับมาจากมรดกแล้วก็ได้รับมาจากลูกศิษย์ลูกหาที่มีไว้ในครอบครอง ไว้เป็นจำนวนมากนะครับท่านก็มาจัดแสดง นะครับนี่เราก็ได้มา ชมพิพิธภัณฑ์แล้วก็เลยทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ สัมผัสอย่างใกล้ชิดแล้วก็ได้เห็นของจริงนะครับนี่ครับ ถ้าท่านอยากจะสัมผัสของจริงๆก็ขอเชิญนะครับพิพิธภัณฑ์ หลวงพ่อเปิด ให้เยี่ยมชมทุกวันนะครับนี่ครับ วัดพระธาตุ แม่เจดีย์นะครับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับนี่ครับเนื้อสมเด็จนะครับ พิมพ์เกียรติชัยโยนะครับนี่ครับ ให้ทุกท่านได้เห็นพระสมเด็จมีมากจริงๆนะครับ ไม่ได้มีน้อยนะครับ เซียนอาจจะบอกว่ามีน้อยนะครับแต่ที่นี่มีเป็นจำนวนมากครับ นี่ครับพิมพ์พระสมเด็จจริงๆนะครับนี่ครับ เรียกว่าเนื้อสมเด็จแท้ๆเลยนะครับนี่ครับ ท่านอยากจะศึกษาเนื้อสมเด็จก็ขอเชิญนะครับนี่ครับ มีให้ท่านได้ดูได้ชม เรียกว่า ได้สัมผัสของจริงอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่ครับองค์เล็กก็มีนะครับมีจำนวนมากทีเดียวนะ ที่ก็บอกว่าพระมีจำนวนจำกัดไม่ใช่นะครับมีเป็นจำนวนมากจริงๆนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับเรียกว่าทุนสร้างหลายร้อยล้านนะครับนี่ครับ ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศได้บริจาคมานะครับเพื่อจัดแสดงให้ลูกหลานได้ได้ชมกัน นี่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เรียกว่าเรา เรียกว่า สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ พิมพ์พระสมเด็จนี่ครับ มีหลากหลายพิมพ์นะครับประดับด้วยหินแก้วแล้วก็ประดับด้วยหยกนะครับนี่ครับ เก่าจริงๆโบราณจริงๆนะครับร้อยหกสิบเจ็ดสิบปีนะครับนี่ครับ ท่านอยากจะสัมผัสของจริงก็เชิญนะครับที่พิพิธภัณฑ์ นี่ครับ นี่ครับเนื้อสมเด็จท่านบอกว่าเนื้อสมเด็จเป็นยังไงครับนี่ครับมาที่นี่ได้เลยครับ มันจะได้เห็นเนื้อสมเด็จจริงๆนะครับนี่ครับ วันนี้เรา ถ่ายทำคลิปเนื้อสมเด็จให้ท่านได้เห็นเลยนะครับนี่ครับ เป็นคลิปพิเศษนะครับ นี่ครับเนื้อสมเด็จนะครับ มีท่านดูให้ดูให้มีให้ท่านศึกษานะครับเรียกว่า เยอะเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ เนี่ยสร้างสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ เรียกว่าเก็บมานี่เจ็ดประมาณเจ็ดแปดชั่วอายุคนแล้วครับ เอ สี่ สวยๆนะครับ ครับเรามาทำคลิปให้กระสมกับชื่อที่ว่า คุณลำใยพระสมเด็จครับนี่ครับ สร้างตอนพศประมาณสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อเบญจสิรินะครับนี่ครับ เป็นที่พระที่แบบเรียกสมเด็จสวยงามนะครับนี่ครับ เมื่อมวลสารนี่ส่วนมากก็จะมาจากประเทศจีนนะครับ ดินหินชนิดนี้นะครับ แต่ว่าเนื้อเนื้อเบญจสิรินะครับ บาทน้ำมนต์นะครับพระสวยงามพระสมเด็จนะครับ ถ้าอยากได้เห็นองค์จริงก็ขอเชิญครับที่พิพิธภัณฑ์นะครับ วัดพระธาตุแม่เจดีย์นะครับอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับเนื้อเบญจสิริสวยๆครับนี่ครับ ท่านก็มาหาชมได้ที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับทรงจอมพลนะครับเนื้อเบญจสิริก็มีนะครับนี่ครับ เนี่ยพระในตำนานเรียกว่าอยู่ในปฏิทินสาม ตราสามทหารนะครับ ปฏิทินน้ำมันตราสามทหารนะครับนี่เป็นพิมพ์ที่โด่งดังนะครับ เรียกว่าของนายพลเรียกว่า พิมพ์จอมพลนะครับ นะครับท่านใดสนสงสัยนะครับนี่ครับ นี่พิมพ์รามเกียรติ์นะครับนี่ครับ นี่ครับ นกโยงนกคุ้มก็มีนะครับนี่ครับ มีหลายพิมพ์ให้เรียนรู้ครับมาชมชมได้ครับที่พิพิธภัณฑ์ พระเจดีย์ วัดพระธาตุแม่เจดีย์นะครับทั้ง นี่ครับ ครับแล้วก็จบคลิปแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดชมแล้วถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เราก็จะนำ ภาพ พระสมเด็จแปลกๆมาให้ท่านได้ได้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ